สวัสดีป่าลุง
สวัสดีพี่น้อง ปาโถ สิไปหน้าน้องเออโตโน่พี่น้อง แต่ยินว่าสิพาดข่าวว่าซั่นสิพา พี่น้องไปเบิ่งเพิ่นพาดข่าวเนาะแต่ว่าจักสิพาดหรือบ่พาดหากได้ยินว่าสิพาดเอา ก็เลยซื้อข้าวปุ้นหมักทั่วไปกินเออไปตำพี่น้องเอ้ย ห่อไปเบิดหมัก แป้งนัวน้ำตาลหมักพริกหมักนาว ห่อข้าวไปให้หนูน้อย มะขามมาแต่เฮือนน้องแคท
ไม่เก็บนะ
ข้าวปุ้นแล้วก็กระเทียมหมักถั่วเนาะป้ายหนู หุบหอบ ย่างไปพี่น้องเพราะว่าคันสิขี่รถลงก็ย่านพาล้ม ไกลเติบบ่ลอย ผู้แหละโอ้แคมหัวผู้พี่น้องเอ้ย
แล้วก็ทอดเรียนยังค่ะ
ตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง และเอาเบิดเลยไผก็ได้พี่น้องเอ้ย แป้นเอเติดเลย ยังแต่หันเขาเจ้าเกี่ยวอยู่ ย่างลบขึ้นลบลงประมาณ จะว่าสองกิโลบ่จักเท่าไหร่ หรือว่ากิโลหนึ่งนี่แหละ พูดพูดแล้ว หวยแค่หวยพูดแหละ
หัวใช้
แม่น
มีคนเดียวนะ
อืม
ถูกก็ให้ที่ไปแล้ว
พี่นุกเออพี่ เขาลุงเสี่ยงบ่นี่
เดี๋ยวแหละ
ต่อเพื่องสูงเนาะพี่น้องเนาะ เขาจะเอาบ่เนาะ
เหลืองค่ะ
อืม ต่อเพื่องสูงสำอยู่ ฝั่งไทยเลย ไปพี่น้องนำไปเบิ่งน้ำกัน หัวเถิกก็จะเอาคืองามแท้นี่ ใกล้แล้วใกล้ฮอดแล้ว เดี๋ยวพี่น้องกองเขาสุพนป้าตัว กองมักใหญ่หนึ่ง กองแก่ไปเลยพี่น้องเบิดถงแล้วนี่นะ ปีแรกนี่เขามาเอาเพื่องน้ำเพิ่นเนาะ ปีนี้เขากระจองไว้แล้วไปยังหนู
อยากปะ
อ่าตัวจะมากองข่าวใหญ่เด้อเฮ้ย ป้าตัวพี่น้องคือกระโดดกระดิอะไรนะบ่ หืม โอ้ย เรากองได้อะไรอะโล กองเอาหมากสิออก เอาหัวซักลง ข้าวปุบ่จ้ะ อืม เออยางรถอีกแล้วนะ ได้ข่าวกล้องใหญ่เฮ้ย ป๊าตัว พี่น้องเอ้ย ดอกกะลิอะไร อืม จักสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย อุ้ยงู โอ้ย ไว้ยางไว้งูแลนไปเลยนี่ แลนไปไว้งูแลนไปเลย ระวังล้ม ไอ้งูยังตัวใหญ่ โอ้ย เขากำลังสิโดดลงให้หน้า โอ้โหน้องไอแลนอย่าแลนไว้เลยเฮ้ย พอเฮ้ยมันสิล้มเฮ้ย มาเล่นหน้าน้องโน่พี่น้องแต่ว่าโตโน่ไปโรงเรียนไปจ้ะ แต่เก่ามาเอาเท่าน้องผล ปีนี้บ่มีบ่ ลงมากินปลาได้เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยเอ้ย
เอามองมาลอกเอามองมาลอกปากตั้มตั้มนี่เลยนี่นะ ว่าตะบุมอง มองกับง่ายก็อันน้อยก็ตา
มากินปลาได้เฮ้ยเอ้ย เออ
มาลอดป่านะพี่
ลืมถือเฮมานำเนาะ
โอ้ย หาเขาห้องกระยาพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หาเขาห้องกระยาพี่น้อง
เออ
สบายดีพี่น้อง
หาบข้าวป่ะ
หาเขาห้องกระยา
อย่าว่านเลยสะ
ไปหาทำไม หาบเข้าห้องกระยาแล้วก็มานอนแพร่อยู่นี่
นี่หามาไว้ในนี้
หาบข้าวเจ้านี่นะ
เออ
สิพาดเอา สิตีเอา
รอส้มพี่น้อง
อืม
เพิ่นสิพาด
สิพาดเอาข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พาดเอาเรื่องมุ่งเทียงพี่น้อง
อืม
อืม
ไปไปเบิ่งเตียงหน่อยลาก่อน
เรียกก็เกือบปิวพี่น้องเอ้ยบางนี่นี่
ฮะ ไปยังปะ
ว่าทับหัวล้านเลย
ฮะ
ทับหัวล้านแล้วเลยมันลงเด้นี่ ฝนตกตรงนี้น่ะ เทียงน่ะ
ฮะแต่หายวันละ
หาบข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยเขาก็แล้ว เมื่อยจนจะตาย
เออให้เรากินเลยเออเขาเจ้าป่ะนี่
ข้าวเจ้าได้นี่
เพิ่นสิพาดเอาพี่น้องเอ้ย
สิพาดเอานี่เอาเพื่องมันพี่น้อง
อือฮึ
มุงเทียง
อืม
ตายบอกให้พูดป้าไม่พูดกับป้า
บ่มี เนาะมีเงินซื้อไผ่หยาเนาะ
เออบ่มีเงินซื้อไฟหญ้า
ป้า
หึ
เขาบอกให้พูดป้าไม่พูดกับป้า
พาดเอาแต่ละปีนะ
เอาให้เราเนี่ย
ขาดเบิดแต่ละปีนะบ่มีกุ้มจักปี
อืม
เขาส่งขนมเลย
พาดเอา
นอนบ่ล่ะนะ
ของขนมเลย
เออ
เตียงน้อยพี่น้อง
ของขนมเลยว้า
ห่วยเทียงน้อย
ไปแล้วไปเบิ่งเตียงน้อย
วางล่มมันจึงได้กวัดสีไป ไปข้างนึงพี่น้องเอ้ยแต่บ่เบิด
เถียงน้อยอยู่อย่างไรเด้สองคนน้อยเนาะ
เอาอูลงกระติม
เอา <laughs> แค้นอุ่ยมาเฮ้ย
เออแค่ดูแค่เทียงนี่เล่มมีมอนอยู่
สองอู่ก็เต็ม จะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเลย สบาย อยู่ดีแห้ง
อ้าโธ่ ตอนดำนาได้พ้นตกอยู่นี่
อยู่เรื่องนี้ฝนตกก็ได้
เปียกแล้ว
เปียกเปียกก็ส้นไป
อืม มันน้อยกันเนาะ เอาอู่ลงก็เต็มมาจ้ะ
วิทย์อู้ไปกระต่ำ
<laughs>
บ่มีแนวมุง
เพิ่นไปหาหน่อไม้ยังไปป่านี่
หาใหม่
ที่พาดข้าวเจ้าและมุงก็ได้
ไปป่าแต่ว่า
ก็ได้มุงต่อที่ที่ใหญ่กว่านี้
เอาเพื่องมุงพี่น้องเอ้ย บ่มีเงินซื้อไผ่หญ้าแล้วเนาะ
นี่จะเพียง
ตะกี้ว่าตะกี้ตะข้าสุมายังหน่อยกับมุงเพื่องอยู่กัน จามเพื่องแล้วนะเฮ้ย
ยอกบาด
จ้าม ไก่สิลง
บ่เห็ด บ่เห็ดเทิบนะที่ที่เห็ดหนังยอกพี่
อืม
ที่มุงทางในเอาบ่ขึ้นทางหลังมันสิยามมันตกได้มันชัน
เออ ขากแล้วปู่เห็นรังสั้นๆนะ
มันยังเฮิง
ขึ้นไหมเลย
อะไร
จู
อันนั้นเหรอ
ขึ้นหลายคนยำมันฮักว่าสัน
โอดเอดโอดเอดเลย
บ่ยำอ่ะ เฮ้ย
โอ้ดูลูกกะเทียงสุดเรือนเออ
เฮ้ย เออ
อันยังอันนี้มายังโอ้ได้โทรศัพท์กี่
ว่า มือล้มมานะพักกันจ้อง
ให้อันนี้ให้น้องอันหมกนี่อันหนึ่งอีร้อย
พักกันจ้องไว้
ให้น้องหมกอันหนึ่งลูกเออ
ตายเลยว่ะตายตายตายว่าบัด
ใจเด้อมินเอาไหมลูก
ยังก็ขึ้นได้
พอนลงแรงลงแรงโอ้ยวินหัวเราได้เฮ้ยเองเฮ้ยถ้าขึ้น
เออ บางคนตกนะแห้งมันล้มแห้งๆค่ะดิ
โอ้
อืม
สิพาลูกแล่นไปหมู่มันแค่หน้านี้บ่มันบ่มีบ่อนชนเลยมันแห้งอีหลีได
ลง ตาตัวนี้ลงใส่ฮึบผม
เออ
กะทิตะกี้น่ะต้อกระเทิบออกไปแล้วมันอันฮักใช่หัวลง
พอได้ฮักเมื่อฝนตก
มันฮัก
ใส่หัว กล้าขึ้นมาอยู่ในนี่มันนวลเนียนนวลเนียนอยู่ กล้าขึ้นพักกันหมูบอยู่
เออ
ตายว่ากันน่ะคนข่าวมาแล้วพอทนตก
อืม
ตายโลดกันเทียงลงนี่นะหัวล้านบ่ได้ยั้งว่ะ
อืม เดี๋ยวเอาห้องอีร้อยนี่
แก้วในห้องจุดไฟ
กัดโลด
ยังร้อย
ไว้จะไข่เทพบ่บ้านี่
หัวชิงไข่เทพได้นี่
นี่ มายังอันนี้ก็ตรวจตรวจออก
อืม ถ้าเอาเมื่อปลูกปีหน้าป๊าดกอใหญ่ดีเลย
ตัวใหญ่แล้ว
เป็นดอกอีกเนาะ
นั่งกินนั่งกินนั่งกิน
เทียงน้อยพี่น้อง ขากบ่ <laughs> เทียงหน้าน้อยน้องโตโน่
โตโน่ยังไปห้องเรียนน้องโต น้องโตโน่ยังไปห้องเรียน น้องโตโน่จะเทียงฮักแล่นลงมาเบิ่งมือน่ะ
อืม
เลี้ยงกระไดเนาะ
ข้าอยู่อันเพิ่นบ่ย่านตกเพิ่นพากันนั่งเธออยู่เนาะ
ห่วย บัวนั่งนะได้สิไปลบอยู่ใช้พล
มุงเพื่องเลยพี่น้องเอ้ย
เกือบบ่แล้วหน้าเพียงหน่อยนี่
เออ
เกือบบ่แล้วหน้าบ่เฮ้ย
โอ้ย ชอบอยู่ทางไหนบัด
อ่า
ว่าลมแห้ง เท่ลม
อืม
บอกฝนตกน้ำมันเพกอะ
โอ้เนาะ
แต่สมมติตาย
ขาด
คือหลายคนบ่ไหวนะเฮ้ยเนาะ
บ่ไล่เออ
มันสิหักเฮ้ย
หักพักกันมาชนไหน
พากันชนแหละ
กันชน
อืม ยามฝนตกน่ะขึ้นเบิดทุกคนน่ะ
คืนบัดกูคน
หัวมันบ่โอเรนโอเรนอยู่ติ
ไม่เอ็น
สารพัดแล้วบ่
เอ็นกันเฮ็ดกันจ้องไว้ก่อนนะจ้องตัวนี้แล้วไว้ก่อนนะ
เกาหลีไหม
โอ้ลมน่ะแห้งสิเว้าอีหยังเนาะ มามันสิลงไปแล้ว
ไหมเอ้ยไหม
ไม้นั่นจดชั้นกับกับมันหนาวเด้มัน
พากันขี้ชบแหล่มันหย่อนมัน
อ่า สิชบแหละเด็กน้อยท้องโตนี่ มันบ่มีหมองลบเด้
อืม พ้นสาดพ้นฟ้าใช่บ่
ตะกี้ว่าสิขาพื้นอันนี้ได้
อืม
มันบ่ได้ตีโพดมันลมเนาะ มันลมแล้วมันกะเข้าบ่ได้
อืม
คันแม่นบ่ลมแล้วข่อยเข้านี้ข่อยนะ
อืม
โอ้ยใหญ่ใหญ่
โอ้ยยังงัดกัน
ญาติกันติเฮ้ย
เบิ่งได้ผ่านมามามาได้น้อยอันนั้นน่ะเพิ่นอยากได้หลายอันนี้นะ
<laughs> เอ้ย
เออ
กินแล้วไม่ไหมขนมน่ะ
กินขนาด
<laughs>
สบายดีปะลุงไหมลูก
ถูกจ้าไหม
บ๊ายบายสบายดี
บายดี
โอ้ยว้าว
<laughs> บายดีจ้ะโอ้
เออเออ
คักอยู่ดอก
<laughs>
สิว่าวได้
บายดี โอ้ยางลงมาเมื่อยหนึ่งผู้เลี้ยวขึ้นไปคิมมิมบ้านนี่
คอยเราจนอยากตายยังว่า
ขี่งอกคาเมื่อเด้อ
ถ้าเมื่อได้บืนโน่นทะเลทะเลกับบ่ฮอดเออ
เออ
มาแล้วไปชุกเข่าขึ้นเชยอีกบ่ ไปตกข้างหน้าก็ได้เทื่อ
โอ้ย เออ
จะแม่นมันลำบากบ่มีอัน
บ่มีเท่าเนาะป่าปีนี้เนาะ
บ่มีมีอยู่หักบ่ละเกิดบ่หลาย
อึดเนาะ เว้ยงาม
บ่หลายเนาะ
คือปีไก่เนาะ
มีอยู่ได้กินอยู่หักบ่หลาย
อืม
ได้กินน้อยๆกินนะ
ปลาก็ปล่อยก็ออกบ่ได้แหละเอาเข่าลงไปป้าหัน น้อยหนึ่งก็บ่เห็นสวบแล้ว ผัดไปไข่นะ
มันลวด
มันลวดบ่ป่ะ
หันนะพุดออกมันออกก็หัน
สิออกไปหน้าใหญ่หั่นแหละ
โอ้ยก็บ่อยู่แต่ละปีนะพวกพ่อ
อืม
ออกโลด
จะได้กิน
โอ้ยเท่านี้แหละ
คันบ่คันบ่คันบ่ไข่น้ำ
มันน้อง
มันน้ำลวดเฮ้ยมันบืนไป
เข้านี่เอออยู่
อันเทียก็ขึ้นยากได้คันบ่
มาแต่ไสกันเลย
บ่มีฮอด
ได้ยังไง
เก็บก่อนหน่อยหนึ่งเขียวมันเผา
เฮ็ดโต เอ้าไปอาซ้ายไปเอาให้ใช้บัตร
เอาใส่
เอาที่ชวนเราดิ
เออ
โอ้ยบังแม่เฮ็ดก็พี่น้อง
เฮ็ดก
ก็
็
โอ้
เขียวมันเผา
อันนี้เฮ็ดอันนี้อันก็ไปหาบ่ได้หลายอันนี้
ยังยาวเบิ่งเบิ่งเบิ่งพอสิไข่ให้มา
อืม
โอ้ยตายเฮ็ดก็
นี่นี่นี่
มันอึดบ่น่ะหญ้าหน่อไม้น่ะ
อุ้ยน้ำใหม่ก็บ่มี
บ่ได้อึดกูแห่งบ่ได้ไปทางน่ะ
ขอบใจนะมิ้นไหม
บ่ทันได้ไปเลาะบ่ทาง
อืม
ขอบใจเด้อ อันนบขอบใจเด้อมิ้น
เข้าใจเลยไหม
เออ
ไหม
ขอบใจจ้ะ ยกขึ้นมือน่ะขึ้น
เอาแม่เบื่อจี้แม่มิน
ขอบใจเนี่ย
บ่หญ้า
อ๋อ
เออ
เฮ็ดเลย
เผาดิโล
โอ้
ไม่ ไม่เอ้ย
เลือกออกนะไอ้ตัว
มาแกง
เอาแม่
กิน
ตัว
จักว่าปู่เห็นแต่นั่นนะว่าเฮ็ดที่เบื่อน่ะบ่จักในสวนน่ะแม่นทันแล้วมันน่ะ
ดิ
อืมแม่นทันแล้วเพิ่นเห็นน่ะว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดพี่เบื่อ
อืม
เฮ็ดแข็งๆแล้วว่ะ
อืม
โอ้
จากเขาเห็ดโก
พอดีแกงเนาะอย่าเอ้ย
เออเอาแล้ว
แกงเนาะ โอ้ยเนาะเฒ่าบ่เฮ็ดก็ได้
อืม มื้อนี้น้อยป้าบ่ยานะ
อืม
เออแน่นำให้ป้าแน่
อืมหน้างามอยู่ได
อืม
โตงามก็ได้
กินเหรอ
กินแกงเนาะ
แกง ล่าเลยพี่น้อง
เอาสิตีเขาพี่น้องเอ้ยไง
พอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบใจละลายเพื่อนทุกคน
สบายดีพี่น้อง
พอกันใหม่คลิปหน้าสบายด
มาแต่หาเห็ดก่อ
ี
อืม โอ้ย